ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ เจ็ดสิบห้า ช่างตีดาบอันดับหนึ่งของโลก ท่านแม่ไม่ต้องกังวลให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง หวังชงจับมือของมารดาแน่นขณะที่กล่าวออกมา แม้ว่าคนอื่นอาจจะหวาดกลัวต่อผู้ตรวจการแต่หลังจากที่ผ่านช่วงชีวิตที่แล้วมีหรือที่เขาจะหวาดกลัว หวังชงรู้ภูมิหลังของผู้ตรวจการฟูมาไม่น้อยมันเป็นคนที่มีความบาดหมางต่อลุงใหญ่หวังเกินและดูเหมือนว่าจะมีความไม่พอใจในตัวท่านปู่ของเขาจิ้วกงเช่นกัน ดังนั้นมันจึงมักจะหาช่องว่างในการจัดการตระกูลหวังอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ผู้ตรวจการคนนี้ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเสนาซูอีกด้วย ผู้ตรวจการฟูท่านกล่าวมาเช่นนั้นก็ไม่ผิดด้วยเบี้ยเลี้ยงของคนในตระกูลหวังมันย่อมไม่เพียงพอที่จะทำให้เรารวบรวมเงินได้ หนึ่งพัน ตำลึงทองแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่สามารถทำได้ เมื่อรับรู้ถึงภูมิหลังของฝ่ายตรงข้ามหวังชงก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความสุภาพออกมาอีก เมื่อได้ยินคำกล่าวของหวังชงทุกคนต่างก็ต้องประหลาดใจอย่างมากหลังจากทั้งหมดแล้วการเผชิญหน้ากับผู้ตรวจการเช่นนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่าการพูดให้น้อยที่สุดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ทว่าหวังชงกลับกล่าวปฏิเสธออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ นายน้อยใจเย็นๆก่อน นายน้อยผู้ตรวจการไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะล่วงเกินได้ เสรินไห่และเมิ่งหลงดึงแขนของหวังชงเล็กน้อยขณะที่พวกเขาก้มศีรษะลงแม้ว่าพวกเขาจะมาจากกองทัพแต่หลังจากที่อาศัยอยู่ภายในเมืองหลวงเป็นเวลานานแต่พวกเขารู้ดีว่าไม่ควรจะล้อเล่นกับผู้ใด คุณชายหวังท่านกำลังจะบอกว่าท่านหาเงินมาด้วยตัวเองงั้นหรือ ผู้ตรวจการฟูกล่าวถามพลางรีตาลงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ามันกล่าวออกมาด้วยความจริงจังเพียงใด ใช่ หวังชงกล่าวตอบออกมาอย่างไม่ลังเลความพยายามของซูไปที่ต้องการจัดการกับตระกูลหวังเป็นความผิดพลาดตั้งแต่แรกอีกทั้งการซื้อแร่ไฮเดอราบาดและขายดาบเหล็กวูจือของเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่าผู้ตรวจการจะปรากฏตัวออกมามันก็ไม่มีความหมายถึงอย่างไรแล้วที่มาของเงินก็สามารถตรวจสอบได้อย่างง่ายดาย ฮ่าฮ่าไร้สาระ หวังชงเจ้าจะสามารถสร้างรายได้เป็นเงินจำนวนมากเช่นนี้ได้ยังไง ก่อนที่ผู้ตรวจการฟูจะกล่าวอะไรออกมาเสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็ดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน แน่นอนว่าเป็นซูไปมันไม่เชื่อแม้แต่นิดเดียวว่าหวังชงจะสามารถหาเงินได้จำนวนมากเช่นนี้หากว่าหวังชงมีความสามารถเช่นนี้อยู่จริงมีหรือที่ตระกูลหวังจะอยู่ในสถานะเสื่อมคลายดังเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เสื่อมคลายหมายความว่าอะไรนั่นคือไม่ได้ต่างอะไรไปจากความยากจนแต่ไม่หมดตัวเท่านั้น มันเชื่อว่าหวังชงเพียงแค่กล่าวเรื่องไร้สาระออกมาต่อหน้าผู้ตรวจการเท่านั้น คุณชายหวังมันจะดีกว่าหากท่านพูดความจริงออกมานี่ไม่ใช่เรื่องตลก ผู้ตรวจการฟู่กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงดุดันเพราะเนื่องจากเมื่อหวังชงกล่าวออกมาเช่นนี้ได้ทำให้มันไม่พอใจอยู่ไม่น้อยโยมันเท่ากับเป็นการท้าทายชื่อเสียงผู้ตรวจการโดยตรง หึ มันอยู่ที่ท่านว่าจะเชื่อหรือไม่แต่ในเมื่อข้าหามันมาด้วยตัวเองข้าก็บอกว่าข้าหามันมาด้วยตัวเองทำไมข้าต้องโกหก แม้ว่าสถานะผู้ตรวจการของท่านจะสูงส่งแต่ข้าคิดว่าท่านไม่มีอำนาจมากพอที่ข้าจะต้องรายงานที่มาของเงินให้ท่านรับรู้ หวังชงกล่าวออกมาอย่างไม่แยแส สามหาว เมื่อได้ยินคำกล่าวของหวังชงผู้ตรวจการฟูก็พูดออกมาด้วยความกราดเกรี้ยวทันที ฮูหยินหวังท่านสอนบุตรชายของท่านเช่นไร ผู้ตรวจการเป็นตัวแทนขององค์จักรพรรดิสำหรับรายได้ที่มากเกินปกติมันก็เป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องตรวจสอบใช่หรือไม่ ตระกูลหวังที่เคียงข้างองค์จักรพรรดิมายาวนานกลับกล้าดูแคลนท่านเช่นนั้นหรือ ผู้ตรวจการฟูจ้องมองไปที่เจ้าสู่หัวด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชาอาย่างยิ่งยวด เมื่อได้ยินคำกล่าวของผู้ตรวจการฟูเช่นนั้นใบหน้าของฮูหยินหวังก็เปลี่ยนเป็นสีขาวซีดเนื่องจากการไม่แสดงความเคารพต่อองค์จักรพรรดิถือเป็นความผิดร้ายแรง ชงเอยอย่าพูดอะไรอีกเลย ฮูหยินหวังจับมือหวังชงแน่นอีกครั้ง ผู้ตรวจการฟู ก่อนที่หวังชงจะระเบิดความกราดเกรี้ยวของเขาออกมาและเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเตี๊ยมวิหกเงินออกมาเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในอากาศอย่างกระทันหัน คุณชายหวังก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรือยังไง ไหนใครกล้ากล่าวหาว่าคุณชายหวังโกหกข้าจะจัดการมันเอง ก่อนที่ทุกคนจะสามารถเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั้นสุดปลายถนนด้านหนึ่งก็มีเสียงอึกทึกดังขึ้นพร้อมกับมีรถม้าหลายคันกำลังวิ่งตรงมายังประตูน้าตำหนักตระกูลหวัง นั่นกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิไม่ใช่หรือ เมื่อเห็นตราประทับที่ติดอยู่บนรถม้าเหล่าทายาทจากตระกูลต่างๆก็มีใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีชาวซีดเพราะตราเหล่านั้นเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิมาทำอะไรที่นี่ หลีกไป ไปให้พ้น หากพวกเจ้าอาญาขวางทางกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิจงระวังเงาหัวของพวกเจ้าเอาไว้ให้ดี เปิดทางเสียกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิจะผ่าน เสียงคำรามลั่นดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องขณะที่รถม้าเข้ามาใกล้แม้ว่าทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี่จะเป็นทายาทของตระกูลที่มีชื่อเสียงก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่มีความหมายใดๆแม้แต่นิดเดียวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิ หลบไปซะ อย่ามาขวางทาง รีบขึ้นรถม้าของพวกเจ้าแล้วกลับไปซะ พวกจะหูหนวกหรือยังไง เมื่อเห็นกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิมุ่งหน้าเข้ามาโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเช่นนั้นเหล่าทายาทโดยรอบก็รีบกระจายตัวออกไปทันที แม้แต่ผู้ตรวจการฟูก็ต้องตกตะลึงกับการปรากฏตัวของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิอย่างมากขณะที่ก้าวละบอกไปด้านข้างในทันทีสำหรับขุนนางและทหารนั้นมีระเบียบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนการเผชิญของทั้งสองฝ่ายต่างสร้างความบาดหมางต่อกันอย่างมาก แม้ว่ามันจะสามารถร้องเรียนการกระทำของทหารจากกองทัพได้ก็ตามแต่สำหรับทหารจากกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิแล้วนั้นไม่ใช่สิ่งที่มันจะสามารถล่วงเกินได้ เมื่อรถม้าเคลื่อนเข้ามาหยุดตรงหน้าของทุกๆคนเหล่าทายาทต่างถอยห่างออกมาราวกับกำลังหลีกหนีจากโรคร้ายก็ว่าได้ ดูนั่น ขณะนั้นใครบางคนก็สังเกตเห็นความผิดปกติของทหารที่ก้าวลงมาจากรถม้า แม่ทัพระดับภาค พวกเขาเป็นแม่ทัพระดับภาคส่วน เมื่อเห็นชุดเกราะที่แกะสลักเป็นรูปมังกรเสือและกิเลนแล้วนั้นแต่เดิมจากที่พวกเขาถอยห่างออกมาหลายชืออยู่แล้วก็ยิ่งถอยห่างออกไปหลายสิบชือภายในพริบตา ทุกคนต่างรับรู้ได้ถึงลักษณะเฉพาะภายในกองทัพและตรามังกรเสือและกิเลนเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ทุกๆคนจะสามารถใช้ได้ สิ่งเหล่านี้มีเพียงแม่ทัพระดับภาคส่วนของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิขึ้นไปเท่านั้นที่จะสามารถใช้ได้ ทำไมพวกเขาถึงได้มาที่นี่ เมื่อรับรู้สถานะของเหล่าทหารที่มายังที่นี่แล้วนั้นทุกคนต่างก็ต้องยิ่งประหลาดใจมากยิ่งขึ้นเพราะยังไงแล้วทหารเหล่านี้ก็เปรียบได้กับเสือร้ายและพวกเขาเป็นได้เพียงแค่ลูกแกะตัวเล็กๆที่รอถูกขย้ำเท่านั้น ฮึม ที่แท้ก็เป็นพวกเจ้า แม้ว่าแต่เดิมแล้วผู้ตรวจการฟูจะก้าวถอยออกไปก็ตามแต่หลังจากเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใครแทนที่มันจะถอยออกไปอีกแต่มันกลับกล่าวออกมาข้างหน้าพร้อมกับกล่าวออกมา แทนที่จะปกป้ององค์จักรพรรดิทำไมพวกท่านถึงมาที่นี่ พวกท่านไม่กลัวว่าข้าจะรายงานเรื่องนี้เข้าราชสำนักหรือ เฮ้อ หน้าที่ของเราคือปกป้ององค์จักรพรรดิก็จริงแต่ข้าเชื่อว่าพวกเรายังสามารถออกมาภายนอกได้อีกอย่างมันคงไม่มีอะไรเสียหายหากว่าพวกเราออกมาเพื่อซื้อดาบสักสองสามเล่ม แม่ทัพภาคส่วนคนหนึ่งที่มีหนวดเข้มคิ้วหนากล่าวออกมาอย่างไม่แยแสเพียงแค่มองผ่านครั้งเดียวก็สามารถบอกได้ทันทีว่าเขาคือสัตว์ร้ายในร่างของมนุษย์แน่นอน ซื้อดาบ หัวใจของซูไปสั่นระรัวขึ้นมาทันทีเมื่อมันได้ยินคำกล่าวนี้ ท่านหมายถึงอะไรที่ว่ามาซื้อดาบ ผู้ตรวจการฟู่กล่าวถามออกมาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ท่านฟัง แม้ว่าคนอื่นๆจะหวาดกลัวต่อผู้ตรวจการของหอตรวจการต้าหลี่แต่ทว่าไม่ใช่สำหรับกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิอย่างแน่นอน ผู้นำของพวกเขาคือจอมพลแห่งกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิและมีเพียงองค์จักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถลงโทษพวกเขาได้แม้แต่ผู้ตรวจการก็ไม่มีอำนาจเหนือพวกเขา คุณชายท่านไม่จำเป็นต้องใส่ใจพวกปาหีพวกนี้ ข้าแม่ทัพกองกำลังอสรพิษเหินแห่งกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิคาราวะคุณชาย มันก็แค่เงินไม่กี่พันตำลึงทองเท่านั้นไฉนพวกเจ้าถึงได้ใส่ร้ายคุณชายจนทำให้วุ่นวายเช่นนี้ ในรถม้าของข้ามีเงินกว่าห้าหมื่นตำลึงทองที่กำลังนำมามอบให้แก่คุณชาย พวกมันก็แค่คนตาบอดที่ไม่รู้จักดาบอันดับหนึ่งของโลกเท่านั้น คุณชายดาบของท่านช่างงดงามยิ่งนักข้าอยากให้ท่านช่วยตีดาบให้ข้าสักเล่มเรื่องเงินล้วนไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย นั่นมันคำพูดของข้า คุณชายตีให้ข้าเล่มหนึ่งด้วย คุณชายข้าเชื่อมั่นฝีมือการตีเหล็กของท่านข้าได้เตรียมอัญมณีมาเล็กน้อยสำหรับให้ท่านตกแต่งด้ามจับ ส่วนที่เหลือจากนั้นจะเป็นของท่านข้าขอเพียงแค่ให้คุณชายตีดาบให้ข้าสักเล่มเท่านั้น หึ มี แต่การร้องขอทั้งนั้น คุณชายข้ายินดีทำตามที่ท่านต้องการเพียงแค่ขอให้ท่านตีดาบให้กับข้า ภายใต้สายตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงของทุกๆคนในเวลานี้เหล่าแม่ทัพภาคส่วนที่น่าเกรงขามกลับกลายเป็นเพียงลูกแมวเชื่องต่อหน้าหวังชงอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนต่างสับสนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าอย่างมากเหล่าผู้คนที่กำลังส่งเสียงเอะอะออกมาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นแม่ทัพภาคส่วนของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิจริงหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นหวังชงใช้เวทมนต์อะไรถึงทำให้เหล่าแม่ทัพภาคส่วนของกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิแสดงความอ่อนน้อมของตนเองออกมาได้เช่นนี้ ฮูหยินหวังก็ตกตะลึงเช่นกันเหล่าข้ารับใช้ต่างพากันมองหน้ากันไปมาก่อนที่สุดท้ายสายตาของพวกเขาจะหยุดลงบนร่างของหวังชง สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถจินตนาการได้มีเพียงหวังชงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้กระจ่างชัดได้ แต่เดิมแล้วหวังชงก็ประหลาดใจอย่างมากเช่นกันเนื่องจากคนเหล่านี้ก็เดินทางมาที่นี่อย่างกระทันหันแต่หลังจากฟังคำกล่าวของพวกเขามันก็ทำให้เขาพอทำความเข้าใจได้ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับดาบเหล็กวูจือที่เขาตีขึ้น แต่ทำไมพวกเขาถึงได้มาในเวลานี้นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสับสนอย่างมาก ช้าก่อน พวกท่านแน่ใจหรือว่ามาถูกที่ พวกท่านแน่ใจหรือว่ากำลังมองหาหวังชงคนนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับที่ซูไปก้าวออกมาด้านหน้าด้วยใบหน้าที่นิ่งสงบจนน่าหวาดกลัวมันไม่เชื่อว่าหวังชงจะเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเห็นเหล่าแม่ทัพมารวมตัวกัน ที่นี่มันจึงคิดว่าจะต้องมีบางอย่างผิดพลาด เจ้ายังจะเห่าหอนออกมาอีกหรือ เจ้ามันก็แค่คนตาบอดเท่านั้นที่ไม่รู้จักดาบอันดับหนึ่งของโลก หึ แม้แต่พวกเราก็ยังไม่กล้าเรียกชื่อของคุณชายออกมาด้วยซ้ำแต่เจ้ากลับเรียกชื่อของปรมาจารย์ตีดาบออกมาโดยตรงเช่นนี้รีบไปให้พ้นหน้าข้าซะ ปรมาจารย์ท่านอย่าได้เกิดโทสะเพียงจากสวะเช่นนี้เลยมันไม่มีค่าควรสำหรับความโกรธของท่านแม้แต่น้อยข้าน่าจะสั่งสอนมันให้รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียบ้าง คำกล่าวของซูไปได้กระตุ้นความดิบเถื่อนของเหล่าแม่ทัพภาคส่วนขึ้นมาอย่างกระทันหัน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา